สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าท่านแล้วในตอนนี้นะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญสำคัญหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นเหรียญที่ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดี มากๆหนึ่งรายการเหรียญนะครับ นั่นคือเหรียญชนิดราคา สิบ บาทเหรียญนี้ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ มี พระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นเหนือเส้นขอบไส้เหรียญเล็กน้อยนะครับจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้ผ่านประสบการณ์แต่ เอฟ ซี คุ้นเคยกันดีนะครับพลิกไปให้ชมตรงขอบมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบนะครับพลิกไปให้ชมตรงด้านหลังนั้นเป็นโฟกัสสำคัญมากๆเพราะประทับรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจารึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับสิบ บาทเหรียญสิบ บาทปี สี่ห้า นี้เป็นเหรียญนิยมนะครับเพราะมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีและเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างน้อยเพราะผลิตแค่หกสิบเอ็ดล้านกว่าเหรียญเท่านั้นเอง นะครับ จึงเป็นที่นะครับนิยมและเริ่มเก็บสะสมกันมากขึ้นแล้วสำหรับ เอ เอฟ ซี ทั่วไปทุกท่านนะครับเหรียญนี้เริ่มหายากมากขึ้นแล้วผมต้องขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ take เอ่อ subscribe take view take share นะครับทุกคลิปวิดีโอขอ เอ เอฟ ซี ทุกท่านของผมจงประสบความสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปนะครับการทำเพื่อผู้อื่นนั้นใช้กฎของแรงดึงดูด vibration ในความเป็น positive thinking นะครับคือความคิดถึงสิ่งที่ดีๆนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ผมทุกท่านได้รับสิ่งที่ดีๆมากขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับหากเราคิด ที่จะมอบสิ่งดีๆให้ผู้คนอื่นนั้นเราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะครับผมเชื่อมั่นได้ด้วยบารมีของ พระเครื่องสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเรานะครับ และพระบารมีปกเกล้าในหลวงรัชกาลที่เก้าผมเชื่อมั่นว่า เอฟ ซี ผมจะได้รับสิ่งดีๆทุกท่านทุกคนนะครับตลอดการรับชมคลิปวิดีโอทุกคลิปขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับสิ่งที่มีคุณค่านั้นผมนำเสนอท่านทุกวันขอทุกท่านจงมีความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองตลอดไปครับสวัสดีครับ